สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมรายการข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง สิบสาม สยามไทยครับวันนี้รายการข่าวชัดประเด็นจริงได้เดินทางมาที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งเขาบอกว่ามาแห่งนี้มาวัดแห่งนี้ครับเนื่องจากว่าสำนักปกเจริญธรรมเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นที่นะฮะในส่วนของสนใจของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะวัดที่กำลังที่อยากจะสร้างวัดพระประธานในอุโบสถแต่ยังไม่มีทุนกำลังนะฮะก็เลยมาร้องขอนะฮะพระสุทินนะฮะ ผมก็ได้ตามชื่อเสียงเข้ามาว่าใคร วัดที่ไหนไม่มีพระอุโบสถเองเนี่ยรอพระไม่ได้เองเนี่ยก็มาร้องขอพระอาจารย์สุทินนี่แหละนะฮะที่สำนักปกเจริญธรรมเนี่ยอำเภอบาง ตำบลอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงก็เลยเดินทางมาที่สำนักปกเจริญธรรมครับเพื่อจะมาพูดคุยแล้วก็สอบถามว่าเอ้ยที่บอกว่าวัดแห่งไหนที่ไม่มีพระประธานเนี่ยทุกวัดเลยเหรอถ้าอยากได้พระประธานแล้วไม่มีตังหล่อพระ อยากให้ทางสำนักปกเจริญธรรมให้เนี่ยมาที่นี่ได้เลยเหรอวันนี้เราก็เลยจะมีโอกาสมาพูดคุยกับพระอาจารย์สุทินนะฮะ เจ้าสำนักปกเจริญธรรมอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรโยมเจริญพร
ครับ ครับ พระอาจารย์ครับเผื่อผมเอ่ยชื่อเอ่ยนาม
ได้ฮะ
ฉันสัญญาบัตรของพระผิดนะ
ไม่เป็นไรฮะ
พระอาจารย์แนะนำตัวอีกอย่างเป็นทางการนิดนึงครับ
โมทนา ก็อาตมา พระอาจารย์สุทินธรรมธีโร
ครับ
ที่ที่รู้จักกันคืออยู่ในสำนักปกเจริญธรรมในตรงวัดตรงซอยวัดใหม่บางคล้าหรือขึ้นกับวัดใหม่บางคล้าตรงนี้แล้วก็
ครับ
วันที่สิบสอง สิงหาคมนี้นะก็จะมีพิธี นะมีพิธีเททองถวายฮะ มีพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถนะเป็นของวัด วังทองมันจะเริ่มพิธีวันที่สิบสองสิงหาคมนี้
ครับ
อืม
อ่ะก็คือนี้เดี๋ยวก่อน ชื่อเสียงเรียงนามคือพระอาจารย์สุทินเลยนะ
ครับ
ธรรม
ทีโลทีโล
ธีโร นะฮะมีพระประลงประหลัดอะไรไหมฉายาพระอาจารย์เลยนะฮะพระอาจารย์บวชมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่มีไม่มี สามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ดปีนะฮะเป็นคนที่บางคล้านี่เลยครับ
ใช่ คนที่สุโขทัยอยู่สุโขอยู่จังหวัดสุโขทัยแต่ได้มาบุกเบิกอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สี่สิบสี่ มาสร้างสำนักที่นี่
เอ่อก็ครั้งแรกก็มีมูลฐานมีพื้นฐานบ้างเล็กๆน้อยๆ
ครับ
แล้วก็มาบุกเบิกอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เลย
อืม
ก็ประมาณยี่สิบสองปี
บวชจากวัดไหนครับอาจารย์
อยู่สุโขทัยอยู่อำเภอกงเกราชวัดทุ่งเนินพยอม
ครับ ครับ
สุโขทัย
อืม
ก็มาอยู่เมื่อปี พออยู่จริงๆเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
มาอยู่ที่นี่นะฮะ
ใช่อยู่ที่นี่
แล้วก็ตั้งสำนักปกเจริญธรรมขึ้นมา
ก็เป็นเป็นเป็นพื้นฐานเป็นสำนักอยู่แล้ว
อ๋อเดิมทีเป็นสำนักอยู่แล้ว
เป็นอยู่แต่ไม่มี
เจ้าวาด
สิ่ง ไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่มี
เจ้า ไม่มีเจ้าวาด
ไม่มี ไม่มี ได้ก่อสร้างอะไรไม่มีพื้นอะไรมีเป็นพื้น
ไม่มีสิ่งก่อสร้างแต่เป็นลักษณะเป็นสำนัก
ใช่มีมีกุฏิอยู่แค่สองหลัง
อยู่แล้ว อ๋อ
สองหลังประมาณ
พระอาจารย์ก็ได้มาดำเนินการก่อสร้าง
ใช่ทั้งหมดเลย
นะฮะ
ทุกมาบูรณะเริ่มบูรณะใหม่ตั้งแต่ปรับพื้นที่ปลูกต้นไม้แล้วก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพอเริ่มปีสี่ห้าเริ่มสร้างกุฏิที่อยู่ที่พักอาศัยของสงฆ์
อืม ครับ ครับ แต่ทีนี้ในส่วนของพื้นที่เนี่ย ก็เห็นมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือว่าสร้างพระพุทธรูปหลากหลายมากมายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทำไมยังไม่เลื่อน
ซึ่งเนื้อที่เนื้อที่ไม่พอเนื้อที่เพียงมีเพียงห้าไร่
สถานะเป็นวัดครับอาจารย์ ครับ
ไม่สามารถที่จะยกเป็นสถานะอื่นได้
อืม
ไม่ไม่สามารถจะยกเป็นนิติบุคคลได้ว่าภาษากฎหมายทางสงฆ์นะ
ครับ อ่าฮะ
อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่สถานที่แห่งนี้ก็เป็น ที่เมื่อครั้งก่อนเป็นที่ของญาติโยมแล้วก็ต่อมาก็ซื้อ ซื้อเป็นถวายในนามของวัดใหม่บางคล้า
ครับ
อืม
อืมก็คือในนามของวัดใหม่บางคล้านะฮะ
ใช่
นี่แสดงว่าวัดนี้เป็นสำนักสงฆ์นี้เป็นสำนักย่อยจากวัดใหม่บางคล้าลงมา
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
อ๋อแสดงว่าวัดใหม่บางคล้านี่ก็เป็น วัดที่ under ขึ้นไป
ใช่
ของของสำนักสงฆ์แห่งนี้
ใช่
อ๋อ ครับอ่ะที่นี่ที่มาที่ไปที่บอกว่าเนี่ยได้ยินข่าวมาว่าเนี่ยเนี่ย มีข่าวดีเขาบอกอย่างนี้นะมีข่าวดีมีนักแสวงบุญสร้างเรามีชาวแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยกำลังจะสร้างเททองหล่อพระ
นะ
ประจำพระอุโบสถ
ใช่
คือหลวงพ่อ หลวงพ่อพระใสจำลองหน้าตักสามสิบเก้านิ้ว
พระใส ใช่
เห็นบอกว่านอกจากหลวงพ่อพระใสแล้วยังมีพระสุขพระเสริม
พระสุขพระเสริม และพวกคราสาลิ
พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรด้วยจำนวนห้าองค์
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
ทีเนี้ยที่บอกว่าจะสร้างเนี่ยจะสร้างไปที่ไหนนะหลวงพ่อ
จะสร้างไปที่ วัดวังทองหมู่บ้าน
ครับ
วังยุงตำบลหนองเทพ อำเภอโนนาราย
ครับ
จังหวัดสุรินทร์ท่าน
ครับ
พระ ท่านนพดลและชาวคณะกรรมการ
อืม
ได้เดินทางมาขอ
อืม
จะบอกว่ามาขอก็เราก็เลยจะสร้างถวาย
อืมอืม
มาเดินทางมาขอ ก็เลยก็กำหนดกันว่าวันที่ สิบสองสิงหาคมนี้จะสร้างถวายแต่ก่อนที่จะมาขอก็ทางคณะเนี่ยคณะกรรมการ
อืมอืม
และญาติโยมไปไปกันสองรถตู้ก็ตามไปดูว่าโบสถ์ มีทำไปถึงไหนแล้ว
อืมอืม
ก็ไปพบหลวงปู่แยง
อืม
พระครูอัคร พระครูอัครสุวรรณโพธิ์
ครับ
อดีตเจ้าอาวาส อดีตผู้สร้างวัดหลังนี้แล้วก็ สร้างโบสถ์หลังนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่
อืมอืม
อายุแปดสิบสองปีท่านก็ได้สัมผัสกับท่านว่าท่านบอกว่าท่านได้สร้างเองวัด
ครับ
แล้วสร้างโบสถ์ก็สร้างเองไม่ได้จ้างใคร แต่ตอนนี้หาพระประธานไม่ได้
อืม ครับ
ก็ไปพบท่านก็ได้พูดคุยกัน
อืม
พอสมควรพาญาติโยมกันไปดูพื้นที่จริง
อืม
เพราะว่าการเททองหล่อพระแต่ละครั้งก็ต้องใช้งบประมาณสูง
อืม
ในงบประมาณเยอะ
อืม
ก็เลยต้องไปดูกันมาเมื่อวันที่สิบสามมีมิถุนายนนี้
อืม
ก็ได้ไปสอบถามความเป็นมาเป็นไปของที่วัด
อืม
ก็ปัจจุบันนี้ก็มีท่านเจ้าก็ไปพบท่านเจ้าวาดแล้วก็
ครับ
ที่ปรึกษาประธานสงฆ์คือหลวงพระครู อัครสุวรรณโพธิ์นะผู้สร้างวัดสร้างโบสถ์หลังนี้เป็นเรียกว่าเป็นเกจิดังของอำเภอ โนนนารายณ์เนาะ
ครับผม
อำเภอโนนนารายณ์ ก็ได้นัดแนะกันไปแล้วว่าตกลงว่าทำแน่นอน
ครับ
บอกให้ดำเนินการเลยฮะอาตมาภาพเนี่ย ดำเนินงานได้เลย
อืม
เลยดำเนินงานได้เลยเพราะอยากได้เพราะสร้างโบสถ์แล้วยังไม่มีพระประธานก็ไปดูไปดูมาเรียบร้อยแล้วว่าแน่นอนมีรูปภาพมีที่ที่ปรากฏเป็นที่ยืนยันได้ว่าก็เลยจัดพิธีกำหนดว่าเททองถวายแน่นอน
ครับ
พระโมคคัลลานะ
ครับ
พระสารีบุตรแล้วก็ หลวงพ่อพระไสยนี่ก็เอาไปเป็นพระประธานอุโบสถ
อืม
แล้วหลวงพ่อพระสุขนี่ก็เอาไปเป็นพระประจำมณฑปที่ อำเภอ บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็พระเสริม หลวงพ่อพระเสริมเนี่ยก็จะไปสร้างไปถวายที่พิพิธภัณฑ์มณฑปของหลวงปู่โชคอุตโมที่โคราชอ่าพระโมคคัลลานะ
ครับ อืม
สารีบุตรนี่ก็ จะติดตามไปกับ พระประธานอุโบสถ
ครับ
อืมก็ประมาณประมาณนี้อืมก็จะเริ่มพิธีวันที่สิบสองสิงหาคมนี้
อืม
แล้วก็กำลังเตรียมงานอยู่กำลังเตรียม
ครับผมครับคือคือที่พูดมาสักครู่อีกก็คือ หลวงพ่อเนี่ย ปกติรับสร้างให้ทั่วประเทศเลยเหรอหรือว่ายังไงทำทำไมถึงมีจะไปสร้างให้จังหวัดสุรินทร์
ก็ก็สร้างมาเยอะแล้ว ก็ ก็ไม่ทราบแล้วต้องต้องสอบถามกับทางพระนพดลที่เคยมาประสานงานคนมาขอ
คือไม่ผมถามหลวงพ่อก่อนปกติแล้วหลวงพ่อเองเนี่ย